มีข่าวดีด้วยเหรอครับ มีข่าวดีนะครับ ตอนนี้ก็
นี่ไง
YouTube ของพวกเรานะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้
แบงค์ขายงานนี้ก่อนโลก
โอเคโอเค
ขายงานนี้ก่อน
เอาวันนี้วันนี้มาร่วมงาน
เอาวันนี้มาร่วมงานเปิดเฟสห้าเอ้ยเฟสห้าปะวะ
ค่ะ
เฟสห้าครับเฟสห้าของจักรวาลมาเวลนะครับผมพวกเราก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของโลกิแล้ว
เออใช่
ใช
ก็
โอ่
ตัว้ร้าย
ซิวี่
ซีวี
ซีวีซีวี
ในซี
วี่
ใช่
รีส์เนาะ
เป็น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างที่แบบ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขาเลือกเรามาเป็นโลกิแต่ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นตัวร้ายหรือเปล่า <laughs> แต่ก็
เฮ้ย แต่เขาเป็นพระเอกในเรื่องเขา
<laughs> ไม่ดูอะไรสิ
ใช่เขาเป็นพระเอกในเรื่องแล้ว
ไงนะ
เท่จะตายเออ
ก็ ไม่คือจริงๆแล้วเราก็ชอบตัว character โลกิด้วยในเรื่อง
อืม
ค่ะ
ใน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 ซีรีส์ในเอ่อ Disney Plus Hotstar ครับผม
ใช่ใช่
ค่ะเดี๋ยววันถ่ายหนูจะชวนกันไปดูไหมคะหนูอ่ะ
หนู
ครับ
จะไปชวนกันดูแน่นอน
อยากดูครับ เพราะว่าจริงๆเราก็ดู Ant-Man มาทั้งสองภาคแล้วแล้วก็ภาคนี้ก็รู้สึกว่าพอมันเป็นจุดเริ่มต้นของเฟสห้าน่าจะมีอะไรแบบใหม่ๆให้เราลุ้นไปกับจักรวาลมาเวลครับ
ใช่ อืม
หนูอยากดูอะไรเอ่ยคะดูความแบบเอฟเฟกต์หรือดูอะไรใดๆอยากดูอะไรเอ่ย
อืม
จริงๆ อยากดูทั้งแบบเรื่องของ ซี จี กราฟิกด้วย แล้วก็เรื่องของแบบว่าฉากแอคชั่นด้วย เพราะว่าในภาคเนี่ยจะมี Kang the Conqueror
อืมอืม
อ่า
ที่เข้า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มาสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพิมพาล่ะคะลูกสาวผู้หญิงก็ดูได้เนาะ
ค่ะ หนูก็จะเป็น ใช่ผู้หญิงก็ดูได้หนูจะชอบเข้าไปดูแบบเวลาเขาเล่นมุกกันอะไรอย่างเงี้ยบันเทิงสนุกสนานแนวนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผมพี่ก็ชอบดูผู้ชายค่ะแต่
ครับ
<laughs> อ๋อ
ยอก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 
นี่ช็อตทุกวง
ยอก วาเลนไทน์ลูกอะยังไงลูกแทน
ครับผม
ปีนี้ยังไงคะ
plan ยังไงบ้างจ๊ะ
ก็มีจองร้านอาหารไว้ครับ
อ่า
แต่
เฮ้ยดูยิ่งใหญ่
เขารู้เขารู้ไหมนะ
เออว่ะลืมแล้วบอกไปเลยโทษที
รู้ไหมนะ
เอาสิ
ไม่แต่จริงๆแล้วคือมีมีงานผมวันนั้นผมติดงานด้วย
ค่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็แบบมีเดี๋ยวนัดกันกินข้าวอะไรอย่างงี้เล็กน้อยครับผม
ใช่ใช่ อืมใช่ค่ะ
รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
ยังเด็กอยู่เลยครับพี่ผม
อ๋อ
แต่ว่าคนนี้เขาจะสามสิบแล้วนะครับ
เอ้า
ไม่ถามขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ถามเลย
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ถามอะไร
ไม่ได้ถาม
โชคเองเหรอ
ถาม
โอเค
เนี่ยเราร้อนไงเราร้อน
หลอกด่า
โอเคโทษโทษ
แค่ถามว่า plan มีอะไรจาก
โอเค
ของ
อ๋อ
นั้นเออแต่ว่า
ขวัญของขวัญ
เออ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีใช่ก็เป็นแบบเรียบง่ายเรียบง่ายปกติ
ค่ะ ใช่กินข้าวปกติกินข้าวปกติ
ใช่ครับ
เราทำไมดูโลกล่ะโอเค
วันนั้นเตรียมต้องสวยพร้อมรอเลยไหมวันนั้น
สวยพร้อมค่ะสวยพร้อมใช
เออ
อ่า
สวยเป็นป่กติอยู่แล้วครับ
โอ้ย
แกก็
คู่เราให้ความสำคัญกับ
แกก็
พูดดิ
เทศกาลไหมคะ
เทศกาลต่าง
เทศกาลแค่ไหนสำหรับคู่เราอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีงานก็ก็ก็ปกติครับหมายถึงว่าคือก็เราก็ไม่ได้แบบว่าต้องไปต้องแบบ
อืม
อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีงานเราก็เลือกที่จะรับงานก่อนเพราะว่าครับ
เงินต้องมาก่อน
เงินต้องมาก่อน
ครับ
เงินเท่านั้น
ใช่
ใช
ที่มา
่
ไม่งั้นเราอยู่ไม่รอดครับผม
ใช่
หรือว่าวันนั้นทำคอนเทนต์เลยไหมคะทำ
อืม
YouTube เราอะไรเงี้ย
วันนั้น
ก็ต้องรอดูไหม
ก็ต้องรอติดตามชมครับ
<laughs> ก็ต้องรอ่ดูใช่ใช
ใช
ดอ่กกุหลาบก็น่าจะมีเนาะยังอะไรเงี้ย
ก็ ครับ
อ่ะ
จริงๆปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ให้ดอกไม้ได้ปกติอยู่แล้ว
อ่
อื
อะไรเงี้ย
า
อันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเพราะ
ใช่
มอืม
บอกหมดแล้ว
เขาบอกหมดแล้วรู้หมดเลย
ใช่ครับบอกมาแล้ว
จริงๆตัวผู้หญิงเองคาดหวัง
ค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรจาก
ไม่ไม่นะไม่ไม่ก็จริงๆส่วนตัวหนูรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์หรือวันไหนเราก็ไปกินข้าวสนุกสนานกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้อะไรค่ะแค่มาเจอได้ใช้เวลาด้วยกันก็โอเคแหละ
อืมไม่ได้ทำ ใช่ไม่ได้ทำให้มันแบบเป็นวันพิเศษมากอะไรขนาดนั้นใช่
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
เอ้ยอย่างความรักที่
แต่ที่แน่ๆยืนยันแล้ววันนั้นไม่มีการสะพงสะพาย แต่งงแต่งงานเอ้ย
ชุดใหญ่ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
คุกเข่า
พวกพี่จะได้รอพวกพี่จะได้รอเขียนข่าวถูก
เออจะได้รู้ว่าจะต้องยังไ
ไม่มี
จะมีช็อต
ง
ไม่มี
จะได้
ยังยัง
ไม่มี
รอ
ยังครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
ไม่อย่างความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะแบบเท่าที่คบกันมา
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะครับผมว่าก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายดีแล้วก็ได้แบบกำเนิดช่องทิติฐานีอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
กำเนิด
มันก็ทำงาน
กำเนิด
กำเนิดช่อง
กำเนิดช่อง
ดีนะ
ใช้ศัพท์ยากเหรอโทษ
ดีนะเอาช่องไว้ดีนะเอาช่องไว้ข้างหลัง
โอเค
อ๋อ โอเค
ดีมาก ดีมาก
ครับ ไม่นั่นแหละเราก็รู้สึกว่าแบบเออพอเราได้แบบมาอะไรอย่างงี้แล้วเราทำงานร่วมกันมันก็ช่วยแบบ
ค่ะ
support กันและกันอะไรอย่างงี้ดีครับ
อ่าใช่ใช่
ยังต้องปรับยังไงกันบ้างคะ
ยังมีอะไรต้องปรับจูนกันไหม
กับปรับอยู่ไหม
มันก็ต้องมีเรื่อยๆเนาะอย่างเช่นถ้าเราทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการแบบว่าแชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ยบางอย่างก็คงไม่ได้คิดกันเหมือนกันทุกอย่างก็ต้องมาปรับกันว่าแบบเออต่างคนชอบแบบไหนอะไร
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่
มันเป็นการเถียงหรือมันเป็นการทะเลาะคะ
ส่วนมากจะเป็นแบบเถียงกันมากกว่าเพราะว่าแบบไอเดียแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็มีอะไรต้องปรับเยอะเวลาเขาเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยผมก็รับมือไม่
เถียงเถียง อืมใช่ใช่
อ๋อ
ค่อยได้อยู่ดี
อารมณ์สวิงอารมณ์
เอา
ใช่ใช่
สวิง
อ๋อก็คือ
ใช่
เขาเป็น
มันเป็น
แบบต้องต้องต้อง
ทุกคน
ฮอร์โมน
พยายาม
อ่ะ
ใช่
ปรับ
เห็นไหม
เป็น
ไหม
ปรับจูนตัวเองใช่
ฮอร์โมนเป็น
ใช่
ใช
ฮอร์โมน
ไหม
ใช่ว่าแบบเอ้ยกูทำอะไรผิดวะ
่ ก็ชินซะเพราะมันจะเป็นทุกเดือนเลยนะ
อ่าโอเคครับ
แล้วรับมือยังไงเวลาเจอพายุอารมณ์
มันมัน
เออ
ผมก็จะใส่หูฟังแล้วก็นั่งเล่นเกม
เป็นการเพิ่มเลเวลหรือเปล่าถ้าการทำอย่างนั้น
รับมือไม่ได้
ไอ้นะครับ
เป็นการเพิ่มเลเวลหรือ
เป็นการ
ใช่
เพิ่ม
เปล่า
ยังรับมือไม่ได้ยังยังยังมือใหม่อยู่
ระดับความ
เออ
ใช่
เออ
เจอเจอ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เวอร์ชันไหนไปคะแบบ
ร้องไห้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแล้วผมก็หันไปถามว่าฉันทำอะไรผิดเหรอ
Emotion โอ้ใช่
แล้วเราเราต้อง
อะไรอย่างงี้
ใช่
บอกความจริงเขานะว่าวันนั้นเรามีปัญหาเรื่องผู้หญิง
ก็บอกก็บอกแต่กว่าเขาจะแบบกว่าจะเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเออสงสัยวันนั้นเราทำไมร้องไห้ง่ายทำไม
ใช่ครับ อืม
sensitive แล้วก็มาตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็บอกเขาว่าเออสงสัยมันเป็นวันนั้นของฉันมั้ง
เออแล้วเรื่องเรื่องที่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าทำให้เราร้องไห้มัน
มันได้ทุกเรื่องเลย <laughs> มันได้
โอ้โห
ใช่
ทุกเรื่องเลยใช่
โดยที่แบงก์ก็ไม่ได้แบบจุดชนวน
อืม
ไม่เออคิด
หรือ
ผมนั่งอยู่เฉยๆนะ
ว่าไม่ไม่
ผมนั่งผมไม่ทำอะไรเลย
ใช่ใช่ถ้านั่งอยู่แล้วรู้สึกร้อนๆก็จะมาแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
นอกจากใส่หูฟังปิดเอาไว้แล้วยังไงคะแบงค์เราต้องตั้งรับยังไง
มันเศร้า
เราก็พยายามออกไปไกลๆก่อนครับเพราะว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบไปทำอะไรสะกิดอารมณ์เขาอะไรเงี้ยใช่เพราะล่าสุดล่าสุดนี้แบบเพิ่งเป็นไงแล้วแบบวันนั้นฝุ่นเยอะมากอยู่ดีรู้สึกฝุ่นเยอะร้องไห้เลย
อ่า อ่า
ล้อเล่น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 
เดี๋ยวก่อน
มัน sensitive
ล้อเล่นล้อเล่น
เราไม่ปลอบเหรอหรือว่าถ้าปลอบปลอบก็กลัวจะไม่ถูกจุด
มัน sensitive
คือมันก็ไม่ถึงขั้นปลอบเพราะว่าเรายังไม่รู้ไงครับว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า
สาเหตุอะไร
อืมหาสาเหตุอยู
เราไม่รู้สาเหตุเขาก็บอกว่าเขาก็บอกเขาไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ย
่ เออ
เราก็เลยไม่รู้เลย
แต่มันแต่มันเป็นข้อดีนะที่เธอได้เรียนรู้กันแบบว่าเวลาเขาเขาพายุมายังไงเธอรับมือยัง
อ่า
เอ
ไงหรือเปล่า
ครับผม
อ
เราเป็นปรมาณู
<laughs>
เราเป็น
ค่ะ
ปรมาณูเลยป่ะ
อะไรนะครับ
เวลาโกรธปรมาณูไหวไหมคะ
เราโกรธอ่ะเออ
ปรมาณู
อ๋อคนนี้เหรอครับ
ระดับเขาเขาเออระดับเขาประมาณไหนเวลาแบบ
ไม่คือเขาไม่ได้เป็นคนโวยวายครับแต่ว่าเขาจะเป็นแบบผู้หญิง sensitive จะรู้สึกอ่อนไหวง่ายกับอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในตัวเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมเวลาเขาพูดดังขึ้นเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตะโกนทำไม
ใช่
อะไรอย่างเงี้
สมมติว่าผมแบบพูดดังขึ้นแบบเออผมพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแค่เนี้ยเขาก็ก็จะแบบ
ย <laughs>
ตะโกน
รู้สึกเราตะโกนเราก็แบบ
ตะโกน
เออ
ยังยังยังไม่ได้ตะโกนใช่
ก็จะช็อต feel แล้วว่าเกิดอะไร
แต่เรารู้ตัวนะ
รู้ตัวทีหลัง
เอาโอเค
แล้วแล้วแล้วเราพยายามปรับให้แบงค์ยังไงบ้างอะคะ
ขอโทษค่ะ อะไรนะคะ
แล้วเราพยายามปรับให้แบงค์ยัง
แบ่งเนี่ย
เราก็บอกว่าเตรียมตัวนะทุกเดือน
ไงบ้าง
ครับ
มันก็จะมีอะไรแบบนี
เดี๋ยว้
ก็ถือซะว่าเออน่าจะเป็นวันนั้นละมั้งอะไรอย่างงี้
อืมเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเป็นฮอร์โมน มันเป็นฮอร์โม
มันเป็น
น